คุณไม่จำเป็นต้องพร้อม แต่คุณจำเป็นต้องเริ่ม เพราะทุกความสำเร็จบนโลกนี้เกิดจากคนที่ลงมือก่อน ทั้งที่ยังกลัว ยังไม่ชัวร์ ยังไม่รู้จะรอดไหมด้วยซ้ำ ในตอนนี้จะทำให้คุณเห็นว่า การลุยก่อนไม่ได้บ้า แต่มันคือกลยุทธ์ของคนที่วิ่งแซงชีวิตตัวเองทุกปี ถ้าคุณยังรอให้พร้อม คุณจะเสียโอกาสที่คนอื่นคว้าไปแล้ว และคุณจะเสียดายมันไปอีกนาน ข้อ 1 ความฝันที่ยังไม่ได้เริ่ม คือศัตรูที่เติบโตเร็วที่สุด ความน่ากลัวไม่ใช่ความฝันที่ทำไม่ได้ แต่มันคือความฝันที่คุณยังไม่เริ่มต่างหาก เพราะยิ่งคุณดึงเวลา ยิ่งคุณผลักมันไว้ข้างหลัง ความฝันนั้นจะเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง จากสิ่งที่ควรทำกลายเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้แล้ว จากแค่ความคิด กลายเป็นศัตรูทางใจ และศัตรูตัวนี้มันกินพลังคุณทุกวัน โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาเราปล่อยอะไรไว้นานๆ มันไม่ค้างอยู่ที่เดิม งานที่ค้างไม่ได้อยู่นิ่ง ปัญหาที่ไม่แก้ไม่ได้หยุดโต ความฝันที่ไม่เริ่มไม่ได้หยุดรอ ทุกอย่างใหญ่ขึ้น หนักขึ้น น่ากลัวขึ้น จนวันหนึ่งคุณจะหงุดหงิดกับตัวเองว่าทำไมตอนนั้นไม่เริ่มวะ ทั้งที่มันง่ายกว่าเยอะเลย นี่คือความจริงที่แทงลึกที่สุดข้อหนึ่งในชีวิต ทุกอย่างยากขึ้นเสมอเมื่อคุณเลื่อนมันออกไป ผมอยากให้คุณลองมองชีวิตตัวเองตอนนี้ ลองดูหนึ่งสิ่งที่คุณอยากทำแต่ยังดองไว้ จริงๆ แล้ว คุณไม่ได้กลัวการลงมือหรอก คุณกลัวภาพในหัวที่คุณสร้างมันจนใหญ่เกินจริง คุณกลัวคำถาม มันต้อง perfect ไหม มันจะพังไหม เขาจะมองยังไง แต่เอาจริงๆ นะ คำถามพวกนี้มันโผล่มาแค่กับสิ่งที่คุณยังไม่ได้เริ่มเท่านั้น พอคุณเริ่ม ความกลัวมันหายไปเกือบครึ่ง และอีกครึ่งมันเล็กลงจนคุณจัดการมันได้ง่ายกว่าเดิมเยอะ คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เขาไม่ได้พลาดเพราะความฝันมันยาก เขาพลาดเพราะเขาไม่ยอมเดินก้าวแรก ปล่อยให้ความฝันที่ยังไม่เริ่มโตจนข่มเขาเอง คุณรู้สึกใช่ไหมว่าเรื่องบางเรื่องถ้าเริ่มไปตั้งแต่เมื่อปีก่อน วันนี้คุณจะอยู่คนละระดับไปแล้ว ความฝันก็เหมือนดอกเบี้ยทบต้น เริ่มช้าเท่างอกช้า ไม่เริ่มเลย ไม่งอกอะไรทั้งนั้น แล้วต้องเริ่มยังไง ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องพร้อม ไม่ต้องลุยทั้งแผน เริ่มหนึ่งก้าวเล็กๆ ที่คุณทำได้วันนี้ โทรหนึ่งสาย เขียนหนึ่งหน้า ศึกษาเรื่องหนึ่งเรื่อง ทำเวอร์ชั่นแรกที่ไม่ได้perfect หรือแค่จับงานนั้นขึ้นมานั่งตรงหน้า คุณต้องเข้าใจก่อนว่า งานที่เริ่มแล้วเท่ากับงานที่เชื่องลง ความฝันที่แตะแล้วเท่ากับความฝันที่คุณควบคุมมันได้ ความฝันของคุณไม่ใช่มังกร มันไม่พ่นไฟใส่คุณหรอก คุณต่างหากที่ปล่อยให้มันโตจนกลายเป็นอะไรที่คุณกลัวจะเข้าใกล้ ถ้าวันนี้คุณยอมเริ่ม คุณกำลังทำสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตคือ คุณหยุดให้อำนาจกับความกลัว แล้วเอาอำนาจคืนมาให้ตัวเอง และผมหวังว่าหลังจากฟังจบ คุณจะไม่ปล่อยให้ความฝันของคุณโตเป็นศัตรูอีกต่อไป แต่จะเริ่มแม้เพียงก้าวเดียว ก้าวที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตคุณทั้งเส้น เพราะสุดท้ายแล้ว ความฝันไม่ได้ใหญ่เกินไปหรอก คุณแค่ยังไม่เริ่มเท่านั้นเอง ข้อ 2 คุณชนะทุกคนได้ ยกเว้นเมื่อวานของคุณเองที่ยังไม่เริ่มอะไรเลย คู่แข่งที่โหดที่สุดไม่ใช่คนอื่น มันคือตัวคุณที่ยังนิ่งอยู่ และความเฉื่อยมันไม่เคยปราณีใครทั้งนั้น คุณลองคิดดีๆนะครับ โลกทุกวันนี้แข่งกันทุกด้าน มีคน เก่ง กว่า ฉลาดกว่า เร็วกว่า เกิดขึ้นทุกวัน แต่คุณรู้ไหมว่า พวกเขาไม่ได้ทำให้คุณพังหรอก คนเดียวที่ทำให้คุณแพ้ คือ ตัวคุณที่ยังนิ่งอยู่ และความเฉื่อยมันไม่เคยปราณีใครทั้งนั้น คุณลองคิดดีๆนะครับ โลกทุกวันนี้แข่งกันทุกด้าน มีคน เก่ง กว่า ฉลาดกว่า เร็วกว่า เกิดขึ้นทุกวัน แต่คุณรู้ไหมว่า พวกเขาไม่ได้ทำให้คุณพังหรอก คนเดียวที่ทำให้คุณแพ้ คือ ตัวคุณที่ไม่ยอมเริ่มอะไรสักอย่าง แล้ววันที่คุณไม่เริ่ม มันไม่ได้หยุดอยู่แค่วันเดียว มันลามไปเป็นความเคยชิน เป็นนิสัย เป็นตัวตนที่คุณเองก็ไม่อยากยอมรับ ความเฉื่อยนี่แหละ โหดกว่าคู่แข่งทุกคนที่คุณกลัวรวมกันซะอีก เมื่อวานนี้คุณไม่ออกกำลังกาย วันนี้คุณไม่ออก พรุ่งนี้คุณไม่ออก 3 วันผ่านไป มันไม่ใช่แค่ไม่ได้ออกกำลังกายแล้ว มันกลายเป็น ผมก็ไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก เฉยเลย แค่หนึ่งการไม่เริ่ม มันลากนิยามตัวตนของคุณลงไปด้วยแบบเงียบๆ และน่ากลัวตรงที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังถอย คนส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้เพราะไม่มีโอกาส แต่แพ้เพราะตัวเองไม่ขยับตอนที่โอกาสมันอยู่ตรงหน้า คุณไม่แพ้เพราะคนอื่นเก่ง คุณแพ้เพราะตัวเมื่อวานของคุณเองทำอะไรไว้แค่ศูนย์ แล้ววันนี้คุณต้องเริ่มจากศูนย์ ซ้ำไปซ้ำมา จนเหนื่อย ทั้งที่ควรจะวิ่งไปไกลกว่านี้แล้ว คุณไม่ต้องชนะโลก คุณไม่ต้องชนะคนอื่น คุณแค่ชนะตัวเมื่อวานของคุณให้ได้ก่อนก็พอ และการชนะมันไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องอลังการ มันเริ่มจากการขยับนิดเดียวแต่ขยับจริง ถ้าเมื่อวานนี้คุณอ่าน0หน้า วันนี้อ่าน2หน้า ถ้าเมื่อวานนี้คุณออกกำลังกาย0นาที วันนี้ 10 นาทีพอ ถ้าเมื่อวานนี้คุณไม่ได้เริ่มโปรเจกต์ วันนี้เริ่ม 20 นาที ถ้าเมื่อวานนี้คุณไม่ได้ขยับชีวิตเลย วันนี้ขยับอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชีวิต คุณแค่ต้องทำให้ตัววันนี้ดีกว่าตัวเมื่อวานหนึ่งระดับ แล้วพลังมันจะทบต้นแบบโคตรแรง แรงจนคุณหันกลับไปดูตัวเองเมื่อ 6 เดือนก่อน แล้วอาจจะพูดว่า โห เราเดินมาไกลขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และจำไว้เลย คุณไม่มีทางชนะใครได้ ถ้าคุณยังแพ้ตัวเองที่ไม่เริ่มอะไรเลย อย่าให้ความเฉื่อยลากคุณกลับไปเป็นคนเดิม อย่าให้เมื่อวานคุมวันนี้ของคุณ และอย่าให้ตัวคุณในอนาคตต้องมานั่งผิดหวังกับคุณในตอนนี้ วันนี้เอาชนะเพียงคนเดียว คือตัวที่ยังไม่เริ่ม เพราะถ้าคุณชนะมันได้ครั้งหนึ่ง คุณจะเริ่มโตแบบที่ตัวเมื่อวานของคุณไล่ตามไม่ทันอีกต่อไป และนั่นแหละคือชัยชนะเดียวที่เปลี่ยนทั้งชีวิตคุณได้จริง
ข้อ 3 5 นาทีที่คุณเริ่มวันนี้ มีค่ามากกว่า 5 ปี ที่คุณเอาแต่คิด แล้วชีวิตยังย่ำอยู่ที่เดิม ความคิดมันเหมือนเสียงลมพัดในห้องปิด ดังนะ แต่ไม่พาอะไรขยับ คุณนั่งฟังเสียงนั้นมาเป็นปี แต่พื้นห้องก็ยังอยู่ตรงที่มันเคยอยู่ ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าไม่เริ่มมันไม่ไปไหน ลองนึกภาพ คุณยืนอยู่หน้าประตูใหญ่สวยหรู มือวางบนลูกบิด แต่คุณหมุนมันไม่ลง คุณมองมันทุกวัน แต่คุณไม่ไข และโลกก็ไม่เปิดให้คุณเอง ประตูความฝันไม่ใช่ประตูอัตโนมัติ ต้องหมุนเอง เหมือนคุณนั่งในรถที่เปิดไฟหน้า เครื่องติด GPS ตั้งพร้อม แต่คุณเหยียบเบรกค้างไว้ คุณหลงคิดว่าฉันพร้อมแล้ว แต่ความพร้อมไม่เคยแทนการออกตัวได้ หรือแบบนี้ คุณเตรียมลงสระมา 5 ปี เสื้อว่ายน้ำพร้อม อุปกรณ์พร้อม ความฝันอยากว่ายให้เก่งเต็มหัว แต่เท้าคุณไม่เคยแตะน้ำ คุณเรียนรู้รูปแบบการว่าย แต่คุณไม่เคยลงสระ สุดท้ายคุณยังว่ายไม่เป็น เพราะคนว่ายเก่งไม่ได้เก่งจากการอ่าน เขาเก่งเพราะเขาลงน้ำ แล้วทำไมเริ่มแค่ 5 นาทีถึงทรงพลังขนาดนี้ เพราะสมองมนุษย์ต่อต้านการเริ่มมากที่สุด แต่พอเริ่มได้แล้วมันจะดันคุณเอง นี่คือจิตวิทยาโครงสร้างรูปแบบหนึ่ง ชื่อว่า activation energy คือพลังที่ต้องใช้ตอนเริ่มมากที่สุด แต่หลังจากเริ่มทุกอย่างง่ายกว่าเสมอ 5 นาทีคือค่าผ่านประตู คุณจ่ายมันแล้วชีวิตเริ่มหมุน คุณไม่จ่าย คุณติดอยู่นอกประตูไปเรื่อยๆ วิธีคิดแบบลงมือได้จริง 1. เริ่มก่อน แม้แบบงงๆ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องพร้อม เริ่มคือชัยชนะรอบแรก 2. ทำให้ 5 นาทีศักดิ์สิทธิ์ จับเวลา ลุยทันที ห้ามคิด ห้ามรอแรงบันดาลใจ 3. วัดความสำเร็จจากเริ่มแล้วหรือยัง ไม่ใช่ทำได้เท่าไหร่ แต่คุณเริ่มหรือยัง เริ่มเท่ากับขยับ ไม่เริ่มเท่ากับจบตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่ง คนที่ลงมือแม้เพียง 5 นาที จะชนะคนที่คิดดีเป็นร้อยครั้ง เพราะความจริงคือ การลงมือหนึ่งครั้ง มีผลมากกว่าความคิด 1,000 รอบ คนที่คุณคิดว่าเขาเก่งกว่า เขาอาจไม่ได้เก่งกว่า เขาแค่เริ่มก่อน และชีวิตก็ให้รางวัลเขาทันทีด้วยโอกาสที่คุณไม่เคยได้เห็น เพราะคุณยังคิดอยู่ ความฝันของคุณไม่ได้ตายเพราะมันยาก มันตายเพราะคุณไม่เริ่ม และเวลาที่คุณเสียไป 5 ปี ไม่มีอะไรซื้อกลับคืนมาได้ แต่ 5 นาทีตอนนี้เปลี่ยนทั้งเส้นเรื่องชีวิตคุณได้ เลือกเลย คุณจะเป็นคนที่คิด 5 ปี หรือคนที่เริ่ม 5 นาที
ข้อ 4 ถ้าคุณไม่เริ่มสร้างชีวิตที่อยากได้ โลกจะบังคับให้คุณใช้ชีวิตที่เหลือด้วยสิ่งที่คุณเหลือ ชีวิตไม่ได้ถามคุณว่าอยากได้แบบไหน มันดูแค่ว่าคุณทำอะไรลงไปบ้าง แล้วจัดคุณลงตำแหน่งนั้น ชีวิตที่คุณอยากได้มันไม่เดินเข้ามาหาเอง แต่ชีวิตที่เหลือจากการไม่ลงมือ มันจะเดินเข้ามาแทน และถ้าคุณยังนิ่ง โลกจะจัดคุณอยู่ในมุมที่คนอื่นไม่เลือก ตำแหน่งที่ไม่มีใครแย่ง พื้นที่ที่ไม่มีใครอยากได้ เพราะนั่นคือของเหลือของระบบทั้งหมด มันไม่ใช่เวรกรรม มันคือผลตรงไปตรงมาของการไม่เริ่ม อะไรที่คุณอยากได้มากที่สุด เงินมากขึ้น เวลาเพิ่มขึ้น ตัวตนที่ดีขึ้น งานที่ใช่ ทั้งหมดมันยังไม่เกิด ไม่ใช่เพราะมันยาก แต่เพราะคุณยังไม่ได้เริ่มสร้างมันจริง ๆ คุณอยากมีชีวิตแบบใหม่ แต่คุณยังทำแบบเดิม มันก็เหมือนพยายามขุดบ่อน้ำแต่ใช้ช้อนตักดิน ทั้งเหนื่อย ทั้งช้า ทั้งไม่ได้อะไร แล้วคุณก็โทษโลกว่าไม่แฟร์ แต่โลกไม่ได้ว่าอะไรคุณเลย มันแค่เก็บคะแนนจากสิ่งที่คุณทำจริง ไม่ใช่สิ่งที่คุณหวัง และจังหวะที่เจ็บที่สุดคือ วันที่คุณเริ่มตระหนักว่า สิ่งที่คุณมีตอนนี้ มันไม่ใช่ชีวิตที่คุณเลือก มันคือชีวิตที่คุณยอมปล่อยให้มันเกิดขึ้นเอง นั่นแหละ จุดพีคของความจริง 1. เลือกหนึ่งอย่างที่คุณจะสร้าง ไม่ใช่10อย่างที่คุณสนใจ ชีวิตมันเปลี่ยนตอนคุณจริงจังกับหนึ่งสิ่ง ไม่ใช่กระจายไฟไปทั่ว 2. ทำเวอร์ชั่นแรกให้เร็วที่สุด ไม่ต้องดี แค่ให้มันมีอยู่จริงในโลกใบนี้ งานที่เริ่มแล้วควบคุมได้ งานที่อยู่ในหัวหายได้ทุกคืน 3. ตัดสินชีวิตด้วยการลงมือวันนี้ไม่ใช่ความคิดดีๆ ในหัว คุณเริ่ม คุณเดิน คุณไม่เริ่ม คุณอยู่ที่เดิม กฎมันง่ายกว่าสูตรคณิตศาสตร์พื้นฐาน คุณสร้างชีวิตไม่ได้ด้วยความหวัง แต่คุณต้องสร้างมันด้วยการลงมือ และถ้าคุณยังไม่เริ่มวันนี้ คุณไม่ได้แค่เสียเวลา คุณกำลังยอมให้โลกเลือกอนาคตให้คุณแทน และโลกไม่เคยเลือกสิ่งที่คุณอยากได้ มันเลือกสิ่งที่คุณสมควรได้ตามการกระทำ ชีวิตที่คุณอยากได้ต้องสร้าง ชีวิตที่คุณไม่อยากได้จะเกิดขึ้นเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เลือกเองจะสร้างหรือจะรอให้โลกบังคับคุณไปอยู่ในชีวิตที่คุณไม่ได้เลือก ข้อ 5 วันนี้คุณขี้เกียจอะไร อนาคตคุณจะจ่ายคืนเป็นดอกเบี้ยทบต้น นี่คือกฎข้อหนึ่งของชีวิตที่คุณหนีไม่พ้น เพราะทุกอย่างที่คุณเลื่อนมันไม่ได้หยุดอยู่ที่เดิม มันโตขึ้น หนักขึ้น แพงขึ้น แล้ววันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาคิดบัญชีคุณแบบไม่ปราณี ขี้เกียจไม่ใช่ศัตรูใหญ่ แต่ราคาของมันโหด ตอนนี้คุณอาจแค่ไม่เริ่ม อนาคตคุณต้องเริ่มด้วยน้ำหนักที่มากกว่าเดิม 10 เท่า เหมือนคุณผลักภาระออกไปข้างหน้าเรื่อยๆ แต่ภาระไม่ได้เดินตามคุณไปแบบเดิม มันเดินไปพร้อมโตขึ้นทุกวัน โตขึ้นเหมือนหนี้ที่คิดดอกเบี้ยเอง แบบไม่ต้องขออนุญาตคุณเลย คุณไม่ออกกำลังกายวันนี้ ร่างกายไม่พังหรอก แต่ 5 ปีให้หลัง คุณต้องจ่ายคืนเป็นโรคเรื้อรังที่คุณไม่อยากเจอ คุณไม่เก็บเงินวันนี้ กระเป๋ายังมีเงินอยู่ แต่ 10 ปีให้หลัง คุณต้องจ่ายคืนด้วยชีวิตที่ไม่มีทางเลือก คุณไม่เริ่มงานวันนี้ งานก็ยังอยู่ แต่ 3 วันให้หลังมันจะใหญ่ขึ้น 3 อาทิตย์ให้หลังมันจะล้นหัว แล้วคุณต้องแก้ปัญหาที่มันไม่ควรใหญ่ขนาดนั้นตั้งแต่แรก นี่คือดอกเบี้ยทบต้นของการไม่เริ่ม มันไม่โวยวาย มันไม่ทันที แต่มันหนักและมันไม่เคยลดลงเอง จังหวะที่มันโหดที่สุดคือ วันที่คุณเห็นคนอื่นไปไกล ทั้งที่เขาไม่ได้ฉลาดกว่า เขาแค่ไม่ปล่อยให้ดอกเบี้ยของความขี้เกียจลุกลาม 1. เลือกหนึ่งอย่างที่คุณรู้ว่าควรทำแล้วทำทันที ไม่ต้องดี ไม่ต้องเก่ง แค่ขยับเพื่อหยุดดอกเบี้ย 2. แบ่งงานให้เล็กจนเริ่มได้ เริ่มง่ายเท่ากับต้านทานน้อย เท่ากับไม่ขี้เกียจ 3. ใช้กฎเริ่มก่อน รู้สึกทีหลัง รอแรงบันดาลใจเท่ากับจบ เริ่มก่อนเท่ากับรอด นี่คือสูตรที่เอาชนะสมองที่อยากพักตลอดเวลา
ความขี้เกียจไม่ได้แค่ทำให้คุณช้า มันดันอนาคตคุณออกไปเรื่อยๆ เหมือนคุณกำลังวิ่งไปที่เส้นชัย แต่ทุกครั้งที่คุณขี้เกียจ เส้นชัยจะเดินหนีคุณออกไปอีกหนึ่งก้าว คุณพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ทัน เพราะคุณคือคนที่เลื่อนมันออกด้วยมือตัวเอง ความฝันมันไม่ได้ไกล คุณต่างหากที่ถอย คุณไม่ต้องกลัวการทำงานหนัก คุณควรกลัวราคาที่ต้องจ่ายเพราะไม่ได้เริ่ม เพราะสุดท้ายแล้ว ทุกความขี้เกียจมีดอกเบี้ย ทุกการเลื่อนมีราคา และทุกวันนี้ที่คุณไม่เริ่ม คือวันที่คุณไปกู้หนี้จากอนาคตเพิ่มอีกหนึ่งวัน แล้ววันหนึ่ง อนาคตจะมาทวงคืน พร้อมดอกเบี้ยที่คุณไม่อยากรับรู้เลยด้วยซ้ำ
ข้อ 6 ทักษะที่คุณยังไม่เริ่มฝึกวันนี้ อีก 5 ปี มันจะกลายเป็นกำแพงที่คุณไม่มีวันข้ามได้อีกแล้ว นี่คือความจริงที่คนจำนวนมากมารู้ตัวตอนสายเกินไป เพราะทักษะมันไม่หยุดนิ่ง คุณไม่ฝึกมันก็ไกลออกไป คุณเลื่อนมันก็สูงขึ้น คุณนิ่งมันก็กลายเป็นกำแพง และวันที่คุณอยากปีน คุณจะพบว่าร่างกายและโอกาสไม่ได้รอคุณไว้เหมือนเดิม โลกทุกวันนี้เดินเร็วกว่าคนที่คิดว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม คุณไม่ฝึกหนึ่งวัน โลกไม่รอ คุณไม่ฝึกหนึ่งปี โลกไม่แคร์ เพราะทักษะใหม่เกิดขึ้นทุกเดือน และคนที่ขยันกว่า เก่งกว่า เขาไม่ได้ดีกว่าคุณ เขาแค่เริ่มก่อนคุณนานแล้ว ทักษะมันไม่หายไปหรอก แต่ช่องว่างระหว่างคุณกับคนที่เริ่มก่อน มันจะห่างขึ้นเรื่อยๆ จนคุณมองตามเขาไม่ทันอีกต่อไป ลองนึกภาพคุณยืนอยู่หน้ากำแพงหนึ่ง ตอนนี้มันเตี้ยมาก คุณก้าวข้ามได้เลยด้วยซ้ำ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องปีน ไม่ต้องใช้แรง แต่คุณบอกตัวเองว่าไว้พรุ่งนี้ แล้ววันต่อมากำแพงสูงขึ้นอีกนิด อาทิตย์ต่อมาสูงขึ้นอีกหน่อย ปีต่อมาสูงเท่าตัวคุณ2 ปีสูงกว่าบันไดที่คุณหาได้ 5 ปีผ่านไป คุณยืนมองมันแล้วถามตัวเองว่า มันสูงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มันสูงขึ้นทุกวันที่คุณไม่เริ่ม นั่นแหละคำตอบ อีกภาพหนึ่ง ตอนนี้ทักษะที่คุณต้องการมันอยู่แค่เอื้อม เหมือนวิ่งตามรถที่ยังออกตัวช้าๆ แต่คุณมัวผูกเชือกรองเท้า 5 วินาที รถเริ่มเร่ง 5 นาที คุณตามไม่ทันแล้ว 5 ปี คุณลืมไปแล้วว่าเคยอยากขึ้นรถคันนี้ และจุดพีคจริงๆ คือ โลกนี้ไม่ได้โหด แต่มันไม่รอ และสิ่งที่คุณไม่เริ่ม จะเป็นสิ่งที่คุณไม่มีสิทธิ์ได้ในวันหนึ่ง
1. เลือกทักษะเดียวที่สำคัญที่สุดตอนนี้ ไม่ต้องฝึกทุกอย่าง เลือกหนึ่งที่มีผลต่อรายได้หรือชีวิตมากที่สุด 2. ฝึกวันละ 10-15 นาทีแบบจริงจัง สั้นได้แต่ต้องสม่ำเสมอ ทักษะใหญ่โตได้จากการฝึกเล็กๆทุกวัน 3. โฟกัสที่ก้าวหน้า ไม่ใช่เก่งทันที เก่งเป็นผลลัพธ์ เริ่มฝึกคือกระสุนจริงของการเปลี่ยนชีวิต ทักษะไม่ได้หายาก แต่เวลาหายไปทุกวัน สิ่งที่คุณเลื่อนมาตลอด มันไม่ได้เท่าเดิม มันกำลังกลายเป็นกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และในวันหนึ่ง คุณจะต้องยอมรับความจริงที่เจ็บที่สุดว่า คุณไม่ได้แพ้เพราะคุณไม่เก่ง คุณแพ้เพราะคุณเริ่มช้าเกินไป เริ่มวันนี้ก่อนที่กำแพงจะสูงจนคุณ แม้แต่คิดจะปีนก็ทำไม่ได้แล้ว ข้อ 7 ถ้าคุณไม่เริ่มตอนที่ยังพอมีแรง คุณจะถูกบังคับให้เริ่มตอนที่ไม่มีทางเลือก และเชื่อสิ ช่วงเวลานั้นมันไม่สนุกเลย คุณอาจคิดว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็เริ่ม เดี๋ยวก็ทำ แต่ความจริงคือ ชีวิตไม่ได้ให้เดี๋ยวกับทุกคน มันให้แค่ตอนนี้กับคนที่ตื่นทันเท่านั้น แรงของคุณวันนี้มันไม่ใช่ของตาย มันคือทรัพยากรที่ลดลงเรื่อยๆ จิตใจคุณวันนี้ยังสู้ไหว ร่างกายคุณวันนี้ยังขยับไหว โอกาสของวันนี้ยังเปิดอยู่ และทุกครั้งที่คุณผลักมันไปข้างหน้า คุณกำลังบีบตัวเองให้ไปเผชิญงานยากๆ ในวันที่คุณหมดอาวุธ ตอนที่ยังพอมีแรงเริ่ม งานหนึ่งชิ้นเท่ากับภาระเล็ก เรื่องหนึ่งเรื่องเท่ากับจัดการได้ ปัญหาหนึ่งก้อนเท่ากับยังควบคุมไหว แต่วันที่ชีวิตบังคับให้คุณเริ่ม ทุกงานจะกลายเป็นภูเขา ทุกเรื่องจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ทุกความล่าช้าจะกลายเป็นหนี้ชีวิตที่ต้องตามชดใช้ มันจะไม่เตือนล่วงหน้า มันจะไม่ค่อยมีสัญญาณ มันจะไม่บอกว่าอีกนิดนะ ระวังนะ คุณอาจเคยเห็นมาแล้ว คนที่เริ่มเรียนตอนตกงาน คนที่เริ่มดูแลสุขภาพตอนหมอบอกว่าช้าไปนิดเดียว คนที่เริ่มทำธุรกิจตอนเงินหมด คนที่เริ่มเก็บเงินตอนชีวิตเข้ามุม ทั้งหมดนั้นคือการเริ่มตอนไม่มีทางเลือก เริ่มเพราะถูกบีบ เริ่มเพราะไม่เริ่มไม่ได้ เริ่มเพราะชีวิตไล่ต้อนจนหลังชนกำแพง มันไม่สนุก มันไม่โรแมนติก มันไม่ใช่ภาพสวยๆในหนัง มันเหมือนคนว่ายน้ำทั้งที่ไม่เคยหายใจได้เต็มปอด เริ่มอย่างฉลาด 1. เลือกหนึ่งเรื่องที่คุณรู้ว่าถ้ายังไม่เริ่มมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ชี้มันออกมาให้ชัด แล้วเริ่มทันทีวันนี้ 2. ทำวันละ 15-20 นาทีแบบไม่กดดันตัวเอง จุดประสงค์ไม่ใช่ทำให้เสร็จ แต่ทำให้เครื่องชีวิตคุณติด 3. เอาความเคยชินเดิมออกจากระบบ ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอแรง เริ่มก่อน แรงจะมาเอง นี่คือกลไกธรรมชาติของมนุษย์ ความจริงคือ คุณไม่ได้ขาดเวลา คุณขาดการเริ่ม คุณไม่ได้เหนื่อยเกินไป คุณแค่ปล่อยให้ความเฉื่อยเป็นคนขับชีวิตแทนคุณ และคุณไม่ได้แพ้ใคร คุณแพ้ตัวเองที่ผัดวันประกันพรุ่งทุกวัน และยิ่งคุณไม่เริ่มตอนยังมีแรง คุณจะต้องเริ่มตอนที่เหนื่อยกว่า อ่อนล้ากว่า หมดกำลังกว่า และเจ็บกว่ามาก คุณเลือกได้ตั้งแต่วันนี้เลยว่า จะเริ่มตอนที่อยากเริ่ม หรือจะรอไปจนต้องเริ่มตอนที่จำใจเริ่ม เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตไม่เคยใจดีพอจะรอให้คุณพร้อม มันแค่รอถึงวันที่คุณไม่มีทางเลือก แล้วค่อยส่งบทลงโทษมา เลือกเริ่มตอนมีแรงวันนี้ ดีกว่าถูกบังคับเริ่มตอนที่คุณแทบจะไม่เหลือแรงอะไรแล้ว
และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ